สวัสดีครับผม kengpcgamer ขอนำเพื่อนๆมารับชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนจริงคู่วันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมเป็นเกมระหว่างนิวคาสเซิลครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับคู่นี้แข่งจริงเวลา 22:30 น.ครับถ่ายทอดสดให้เราได้รับชมกันผ่านทางช่อง True Premier Football 1 และ 2 ครับแฟนๆทั้ง2ทีมห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงขออภัยที่ห่างหายไปเนื่องจากติดภารกิจมากมายแล้วก็ป่วยด้วยแล้วก็มีอุบัติเหตุที่กระทบกระเทือนทางด้านศีรษะของแอดมินด้วยนะครับต้องขออภัยเพื่อนๆเป็นอย่างสูงณที่นี้ด้วยครับที่เราห่างหายไปร่วมเดือนแล้วก็กลับมาอีกครั้งก็มาเจอกันในคู่นี้เลยครับระหว่างนิวคาสเซิลกับ อาร์เซนอลนะครับก่อนจริงจะเป็นอย่างไรไว้ไปว่ากันในเกมนี้นะครับมาดูรายชื่อของฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลกันก่อนประตูเป็นนิกโป๊ปครับกองหลังมีเคียรันทิปเปียร์ฟาเบียนแชร์สเวนบอตแมนแดนเบิร์นครับกลางมีโจลินตันบูโน่กิมาไลส์โจวิลล็อกสามแนวรุกครับเป็นเจ้าขับเบอร์ฟี่คาลัมวิลสันและทางด้านอเล็กซานเดอร์อิซักครับนี่คือ 4-3 ของนิวคาสเซิลครับอยู่อันดับ 3 ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับส่วนผู้เยือนอย่างอาร์เซนอลครับประตูเป็นอารอนแรมสเดลกองหลังมีเบนไวท์ร็อบโฮลดิ้งยาโคบกิวออเล็กซานเดอร์ซินเชนโกกลางมีมาร์ตินโอเดกาโทมัสปาเตกานิชาก้าและ3ลุกเป็นบุกโยซาก้ากาเบลเชซุสและกาเบลมาร์ติเนลลี่ครับ 4-3-3 เช่นเดียวกันครับของฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอล สรุปตารางคะแนนตอนนี้ครับนิวคาสเซิลเจ้าบ้านอยู่อันดับที่ 3 ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ33 นัดเก็บได้ 65 แต้มนะครับ ส่วนผู้เยือนอย่างอาร์เซนอลอยู่อันดับที่ 2 ครับตอนนี้ 34 นัดเก็บได้ 78 คะแนนก็ตามจ่าฝูงอย่างที่เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 4 คะแนนแล้วครับสำหรับอาร์เซนอลแล้วก็แข่งเท่ากันที่ 34 เกมเกมนี้จะสำคัญมากๆสำหรับนิวคาสเซิลเพื่อที่จะมีโอกาสในการทำแต้มหนีห่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปเลยครับการที่จะยึดอันดับ 3 ให้ได้ครับเกมเริ่มเป็นอาร์เซนอลครับทีมเยือนจะได้เริ่มก่อนบุกจากขวาไปซ้ายเจ้าบ้านนิวคาสเซิลได้บุกจากซ้ายไปขวาบอลของมาร์ติเนลลี่ให้ตรงกลางที่เคซุสพลิกได้แล้วข้ามฟากมาที่ซาก้าครับพักได้ แล้วเลือกมาที่โอเดกาได้เอียงด้วยซ้าย เบาไปครับได้ทักทายแรกของอาร์เซนอลโอ้โหตรงตัวของฝั่งนิกโป๊ปนะครับเกือบไปนิวคาสเซิลเจ้าบ้านเปิดช่องนี้อันตรายเลยครับอาร์เซนอลต้องการ3แต้มอย่างมากนะครับในเกมนี้ แต่ว่านิวคาสเซิลก็ไม่ยอมง่ายๆกีบอลเจอตามไล่บี้คือโฮลดิ้งเอาไปแก้ไขไม่ดีเข้าทางคาราบิซันแล้วให้มาที่อิซักโอ้โห ตามไปแย่สกัดไปได้ก่อนนะครับแล้วโฮลดิ้งเกือบจะพลาดทายกับนิวคาสเซิลเหมือนกัน เกมเริ่มมาไม่ถึง10นาทีก็จะได้ลุ้นได้แลกกันมากขึ้นแล้วซาก้าบินฝักเข้าพวดแล้วรังมาอยู่ซาก้ายังไม่ยอมแล้วเปิดมาตรงกลาง ติดสเวนบอตแมนครับแก้ไขได้ บิวล็อก ออกทางซ้ายให้กับอิซัก คืนที่วิลล็อกแล้วครับดึงจังหวะช้าลงก่อนเพื่อนเติมไม่ทันนะครับจูลิตัน ให้ตัวกลางเชื่อมกับคาร์ลสันแล้วตักข้ามมาทางฝั่งขวาที่เปียคืนเจ้าของเมอร์ฟี่โยกดีได้ หาทางฝั่งขวาแล้ว เปิดตั้งมาแล้วมาเข้าทางติดยิงโอ้โหก็ตรงของฝั่งแรมสเดลเหมือนกันแล้วครับโอกาส ของนิวคาสเซิลมาเหมือนกัน ออกเร็วทันทีครับ เปิดมาพอดี ลัมวิลสันโยกหนีได้วิลสันมาเองแล้วจะมีช่องไหมไม่มาก็ติดฝั่งของอาร์เซนอลหาครับเราย้อนขึ้น ซาก้า ซ้ายให้กับมาร์ตินเนลลี่ ดีดย้อนขึ้นมาที่ซาก้า ตรงกลางกับปาเต้นะครับปาเต้โยกหลบได้ทางขวาได้เติมมาเลือกให้ช่องตรงกลางแล้วมาถึงเคซูดโอ้โห แต่งจังหวะไม่มากแล้ววางเท้าของเคซุสเน้นๆแล้วครับแต่ว่าต้องชมช็อตเซฟดีของนิกป๊อปโอ้โหดูครับจังหวะยิงเร็วครับ โอ้ปฏิกิริยายังไวครับนิกป๊อป โอ้ไม่ยอมกันนะครับ2ทีม อันดับที่2กับ3ครับแต่ว่าแต้มอาร์เซนอลก็ห่างนิวคาสเซิลอยู่13แต้มนะครับตอนนี้ ครับซาก้า โยกมาเข้าขวายิงไม่ได้ไปเสียท่ากับทางด้านวิลล็อกแล้ว หาลามิสันเล่นกับโจวิลล็อกพี่บอมาตักไว้ได้ขึ้น ซาก้ามาถึงซาก้าครับแล้วโอริกา เคซูจับนี่อยู่ในลายของการจะถูกเช็คล้ำหน้าอยู่ ให้หน้าได้คืนมาที่ปาเตจะขอฝ่าเองมีอยู่หลายด่านแล้วเลือกมาถึงมาติดโอกาสได้แล้วไปมาชักก้ามโอ้โหซัดไปติดบล็อกของฟาเบนชา โอ้โหซอนมาได้ดุดันนะครับจะเข้าพื้นที่สุดท้ายให้ได้ว่านิวคาสเซิลก็ยังยืนป้องกันไว้ได้ดีอยู่แล้วขอย้อนคืนบ้าง ทางฝั่งของคีแลนทิปเปียแล้วครับมองเล็งหาเบอร์แล้วเปิดตวัดมา ติดคีย์บอลได้ลุ้นเตะมุมต่อกับฝั่งของนิวคาสเซิลเกมเดินมา30 ทีเนี่ย ไม่ผ่อนเครื่องให้กันแล้วครับทั้ง2ทีมนี้ย้อนกลับมาจังหวะเซฟของนิกป๊อปแล้วก็ลูกยิงนี่เน้นๆของทางด้านกาเบรียลเชซุส ยังไม่มีประตูเกิดขึ้นเลยครับเกมเดินมา30 ทีถือว่าเป็นเกมที่ได้ลุ้นระทึก ทั้ง2ฝั่งเลยครับกองเชียร์ดูกันต่อ สั้นกับบูโรกิมไลท์กิมมาไหลพยายามเล็งหาแล้วมาถึงทิปเปียยกมาให้ที่วิลล็อกโอ้โห เข้าซ้าย คือพยายามจะใส่เต็ม steam แต่ว่าเนี่ยเสียงยังแหบๆอยู่เลยนะครับ แล้วก็อาการเดี๋ยวรายงานก็คือเป็นทั้งหวัดด้วยครับไอหนักเลยแล้วก็ มาโดนจับขวดโอ้จะมาให้พลาดนี้ครับลบยิงส่วนโอ้โห จะบอกอาการซะหน่อยกลายเป็นว่าไปจ่ายพลาดครับแรมเซล แล้วก็ โดนเหล็กที่ทำงานแล้วครับหล่นใส่ที่หัวไปครับ โอเคกลับมาสู้กันต่อเปิดมาแล้วก็รับไม่ได้ครับแรมเซล ขวาจังหวะนี้ โอ้จะยามจะออกเร็วนะครับ ยืนรอดูว่าจะพลาดหรือไม่ โจลินตันเป็นนิวคาสเซิล มากดดันอาร์เซนอลบ้างโจลินตันม้วนหาแล้วเบอร์ฟี่เปิดมาเน้นๆของวิลสันโอ้โห ยิงกันติดเซฟของแรมเซลอยู่ 0-0 ครับ โอกาส ช่วงท้ายครึ่งแรกก็จะนำอาร์เซนอลให้ได้ครับนิวคาสเซิลครับมา ตั้งเกมของพวกเขาได้แล้วลุยต่อ ขอบเมอร์ฟี่เจอซินโกเอาขวางมาเข้าทางของกีแลนดิเปียคืนกลับมาโอ้โหแล้วตวัดเข้ามาติดล็อบโฮดิ้งอยู่ซินโก ช่วยแก้ไขได้แล้วโอ้ออกมาครับ สุดท้ายก็ไปต่อบอลกันมากจังหวะในฝั่งนิวคาสเซิลครับโยงเข้าไปในกรอบเขตโทษของอาร์เซนอลได้ เดี๋ยวนี่คือมั่งนะที่สุดท้ายต้นครึ่งแรกหนึ่งที่นั้นเกมไหลต่อเนื่อง มาเราดูที่ปาเตจะเลือกอย่างไรทางขวามาถึงโอเดกาด ย้อนมาแล้วเบนไว้ทำบอลลั่นไปเองแล้วครับฝั่งนิวคาสเซิลแก้ไขมาได้แล้วก็จบ 45 นาทีแรกครับ ระหว่างนิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลที่สู้กันในแมตช์จำลองก่อนจริงผ่านในไอของฟีฟ่า 23 ครับยังเสมอกันอยู่โดยสกอร์0-0 เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่เดียวครับจะกลับมาชมคู่นี้กันต่อในครึ่งหลังอีก 45 นาทีครับเดี๋ยวกลับมาพบกันครับผมสักครู่ครับ กลับมารับชมคู่นี้กันต่อนะครับอย่าลืมนะครับวันอาทิตย์นี้เวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยบ้านเราทางช่องทรูพรีเมียร์ฟุตบอล1และ2ครับใครที่เราติดตามรับชมก็รับข้อมูลจากทางที่เราแจ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยครับดูกันต่อคาราวิสันไหลมา เป็นครึ่งแรกที่ไม่มีสกอร์ก็จริงแต่ว่าสู้กันสนุกเลยนะครับคู่นี้ดูอาร์เซนอลจะแก้อย่างไรครับต้องการ3แต้มเพื่อตามซิตี้ที่หนีห่างตัวนี้พวกเขาไป4แต้มแล้วโอโรซาก้าพักจังหวะได้ดีย้อนคืนกลับมาเคซุสถึงบอลก่อน พาไปทางขวาเจอขวางเปิดไม่ได้แล้วจะจ่ายก็เจอบล็อกของคนเป็นแชร์ครับบอลไปไม่ถึงเพื่อนเอาครับช่วยกันไม่ได้ฝั่งนิวคาสเซิล เพื่อนทางซ้ายอิซัก ย้อนคืนวิลสันแล้วเปิดช่องได้อิซักเจออยู่2ด่านตัวหลังเลจะไปดีไหมก็ไม่ฝืนก็คืนกิมไลส์ ที่มันไหลมาถึงคาลัมวิลสันแล้วก็บริกมาแล้วโอ้โหดูพยายามจะจ่ายกับเพื่อน ว่าจังหวะสุดท้ายไปไม่ถึงครับ ติดโซนรับของอาร์เซนอลก่อน เจซุสต้องมาเชื่อมถึงแดนเองก่อนแล้วมาติลี่ได้ที่มาซ้ายให้กับมาติโนเดกาครับงานเซตดิสเวนบอตแมน โอ้จูลินตัน แก้ไขออกมาที่เมอร์ฟี่ วิลสันมีสลับตำแหน่งกัน นี่ครับพอเร่งในกันทั้งคู่ก็ไม่มีใครอยากจะพลาดก่อนแต่ก็หวังจะขึ้นนำครับมาที่โอเดกาดโอ้โห พอจังหวะเปิดช่องให้ได้ง้างก็จริงแต่ว่าสุดท้ายก็มาบล็อกได้ทันนะครับ ก็ยังทันกันอยู่มีเปลี่ยนครับฝั่งของอาร์เซนอลถอดชาก้าออกแล้วส่งจอร์จิโญ่ลงมาแทนนาทีที่ 61 นะครับ แก้ไขก่อนก็มีอาร์เตต้า แล้วจะดันขึ้นสูงก็จริงโอ้มีเปลี่ยนบ้างเหมือนกันฝั่งของนิวคาสเซิลแล้วครับส่งลันแซงแม็กซิแมงครับ โอ้สภาพร่างกายไม่แน่ใจว่าฟิตเต็มร้อยหรือเปล่าสำหรับอลันแซงแม็กซิแมงนะครับมาแทนชาคอบอฟฟี่เกมเส้นทางฝั่งขวาของนิวคาสเซิล หากครับดูเล่นสั้นใหม่มาที่โอเดการ์ดโยกไม่ผ่านวิวหลอกแล้ว วิวหลอกเจอขวาง ดึงมาจะรอช้าครับไม่กับเซนบัตแมน พาขวางหน้ากรอบเขตโทษมาเองครับไปทางฝั่งขวา ดูที่ทิปเปียถึงแซงแม็กซิแมงสะบัดแรกลงมาเกมนี้จูลินตันครับให้ที่แซงแม็กซิแมง นิคเซลมา อาจจะเน้นมากขึ้นเลยครับว่าเปลี่ยนมาที่จะให้มาเปลี่ยนเกมนะครับแซงแม็กซิแมงลุยมาได้สองด่านล็อกโยกมาเข้าซ้ายโอ้โหติดบล็อกของเราโฮดิ้งก่อน นิวคาสเซิล มีโอกาสได้รู้เหมือนกันว่าเคซุสขอจะสวนคืนบ้างแล้วมาติเนลลี่ ทำเร็วไม่ได้ก็ต้องรอมาเต มองหาเพื่อนทางฝั่งขวาแล้วบีวิธีมาถึงเคซุสไขว้ให้กับมาติเนลลี่มีซินเจนโก้เข้ามากับกระโดดแล้วคืนมาที่เคซุสโอ้โห อีกครั้งที่นิกป๊อปปฏิเสธลูกยิงของกาเบรียลเคซุสนะครับ โอ้พยายามทำทุกวิถีทางก็มันจ่อยากจ่อเย็นแล้วยิงยังไงก็ไม่ติดพอเป็นแชร์ก็สเวนบอตแมนแล้วเคซุสโยกเข้าขวาแล้วนะครับจอนนี้แต่คนนี้ไม่ยอมครับประกันไหนสุดท้ายของนิโคลเซลอย่างนิกป๊อป อาร์เซนอลลุยต่อ โอเดการ์ดเข้าบอลแล้วเสียหลักแล้วมาตินโอเดการ์ดไหลมาที่สาก้าโอ้โหแล้วมาซ้ายอีกครั้งหนึ่งโอ้โหดูครับพ่อ ยังไปตรงตัวของนิกโป๊ปอยู่ พยายาม เต็มที่เลยครับฝั่งของ อาร์เซนอลนิวคาสเซิลครับที่ไปถึง15นาทีสุดท้ายของเกมแล้ว กิบอะไร มองหาเพื่อนทางซ้ายไม่ให้ก็เจอเป็นไว้ขวางอยู่แล้วดักแย่งคืนมาได้อะไรครับอะไรครับโอเดกัด ไปที่เคซุสโยกซ้ายตายไปติดยอดยังได้อยู่ซินเนโก้คืนเคซุสแล้วมาถึงมาติเนลลี่แล้วจะให้กับจอร์จิโญ่ครับโอ้โหช้าครับมาติเนลลี่ แต่นิโซไปเร่งก็เสียง่ายเหมือนกันนะครับคีวอ ยิงแล้วโพดิ้ง ต่อที่โอเดกัดทางเลือกมีดี จังหวะของโอเดกัดตัดสินใจไม่ดีเท่าไรแต่ต้องชมการอ่านเกมของฟาเบนแชร์ของนิคาสเซิลด้วยเลยครับวันนี้ทันกันมากนะครับทั้งสองทีม โอ้เปลี่ยน2เลยครับทอบิลอนกับจูนตันออกลบเป็นนิเกลอาบิลอนกับชอลองซับลงมาฝั่งนิคาสเซิลแล้วก็อาร์เซนอลเปลี่ยนครับเปลี่ยนกันต่อเนื่องอ่านรายชื่อแทบไม่ได้ครับซินโก้ไปพักแล้วส่งเรนนี่ลงมาช่วงไม่ถึง10นาทีสุดท้าย อาร์คาสก้าโอ้จับบอลลั่นไปแล้วแล้วก็ไปทำออกด้วยครับ เป็นทุ่มของนิวคาสเซิลแทนเบิร์น ให้เร็วเลยครับเป็นบอลแมน คาร์ลัมวิลสัน ไม่ถึง5นาทีสุดท้ายของเกมครับต้องดูว่าจะ ทดเพิ่มให้เท่าไหร่ด้วยเกมแทบจะไม่หยุดเอาครับนิวคาสเซิลมาคาร์ลองซาบังแล้วคืนนี้เกียร์อามิลอน อยู่ตรงกลางจะเจาะมาช่องนี้แล้วโอ้โห แบบนี้ไปทำลั่นเองครับโอ้ฝั่งนิวคาสเซิล เสียของแล้วครับ โอ้โหโอกาส เหมือนจะวางเท้ายิงแต่ว่าไปผิดเหลี่ยมเยอะเลยครับโอ้โห ซาก้าครับดูอาร์เซนอลทด2นาทีเท่านั้นนาทีสุดท้ายขึ้นมาซาก้า โอ้โหจะเลื้อยผ่านเวนบอตแมนแต่ว่าทดมาครบ2
Double substitution for Newcastle United.
นาทีแล้วครับ
Coming off the pitch,
เปลี่ยนแบบนี้ก็ต้องการ
number 39,
1 แต้มนะครับโอ้โห
Bruno Guimaraes, and number 33, Dan Burn, to be replaced by
ดู นิวคาสเซิล ส่งมา พร้อมอาร์เซนอลดูไม่ทันแล้วครับคนสุดท้ายที่เห็นก็เป็น
number 13, Matt Targett, and number 3, Paul Dummett.
ทางด้าน เรโนทอสซาครับ ส่ง
Substitution for Arsenal. Coming off the pitch,
ผู้สินเป่าจบเกมนี้ไปเป็นว่าทำอะไร
number 11, Gabriel Martinelli, to be replaced by
กันไม่ได้แต่สู้กันสนุกครับเสมอกันไปด้วยสกอร์
number 19, Leandro Trossard.
0-0 อย่าลืมไปรับชมของจริงกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ผิดพลาดประการใดอย่างไรต้องขออภัยด้วยอย่าลืม ถ้าถูกใจฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรากันด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ